สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพาเพื่อนๆมา ตัด กระเจี๊ยบนะคะ เป็นกระเจี๊ยบกินยอดกินใบนะคะ ตอนนี้ลูกของเขาที่เป็นแบบนี้ก็ก็แก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเริ่ม มีเม็ดสีดำๆเริ่มอ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะตัดเอาไปนะคะ นี่ค่ะ เพื่อจะเอาขยายพันธุ์ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ติดต่อเข้ามาว่า ขอแบ่งซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ไหม ก็ตอบเขาไปว่าได้ แต่ต้องรอให้เขาแก่ก่อน ในตรงนั้นบ้านไร่วังพยอมก็ลืมไปนะคะว่า ไม่ได้ออกมาดูเลยว่าเขาแก่สนิทแค่ไหนแล้ว เพิ่งมาดูเมื่อเช้านี้ ว่า เขาแก่แล้ว นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย ข้างในเขาแตกแล้วนะคะ เริ่มมองเห็นเม็ดข้างในแล้วค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยจะมา ตัดวันนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ แต่ก็คงจะได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ พอที่จะแบ่งให้ไปทำพันธุ์กันได้บ้าง เดี๋ยวเราไปตัดกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะใช้กรรไกรตัดกันนะคะ จะไม่ได้ใช้มีดนะคะ เพราะจะตัดเอาเฉพาะแค่ ลูกของเขาแค่นี้นะคะ จะตัดแค่แบบนี้นะคะ จะไม่ ตัดต้นที่ตัดต้นเลยนะคะ ถ้าเป็นกระเจี๊ยบแดงก็จะตัดต้นเลย เพราะว่าเราจะเอา ลำต้นของเขาไว้ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ด้วยนะคะ เหมือนการทำสาวนะคะ เหมือนการตัดแต่งกิ่งใหม่ทำสาวให้กับกระเจี๊ยบนะคะ เราจะคัดเลือกเอาแต่ที่ เมล็ดเขาแก่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ เพื่อเราจะเก็บ กระเจี๊ยบชุดนี้ไว้ทำพันธุ์นะคะ ตรงนี้ก็ ที่บ้านไร่วังพยอมตัดมานะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีหวานหวานชมพู เข้มๆนิดๆนะคะ ลูกคล้ายๆสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวย กลีบของเขานี้สามารถที่จะไปใส่ต้มยำปลาได้นะคะ กระเจี๊ยบนี้คือกระเจี๊ยบกินยอดสำหรับเอายอดหรือว่า เอาใบของเขานี้ไปต้มยำ ไปต้มยำหรือว่า ไปใส่ต้มยำนะคะ ใส่ต้มยำปลาต้มยำไก่ ต้มยำทุกชนิดเลยนะคะ จะเป็นที่อร่อยมากนะคะ สำหรับกระเจี๊ยบกินยอดกินใบนะคะ เอาไปยำก็อร่อยนะคะ เอาไปหั่นหั่นแล้วก็ลวกน้ำแล้วก็ยำนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาตัดกระเจี๊ยบ เพื่อ เอาใบ ขอโทษค่ะ ตัดลูกของเขานะคะ เพื่อเอาไปทำพันธุ์นะคะ ลูกของเขาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ แต่เมล็ดของเขาจะมีไม่มากนะคะ ลูกหนึ่งก็จะมี นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณ สิบเม็ดนะคะ ก็จะได้แค่นี้เองนะคะ ต่อหนึ่งลูก อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดมาแล้วนะคะ ค่ะ กับอันนี้อีกหนึ่งเข่งนะคะ ทั้งหมดเลยที่บ้านไร่วังพยอมปลูกไว้มีแค่ยี่สิบต้นนะคะ ก็จะได้แค่นี้เองนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะเข็นกลับไปบ้านแล้วนะคะ เอาไว้เมื่อ พึ่งลม ให้เม็ดเขาร่วงออกมาแล้ว และเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ